สวัสดีครับ กลับมาพบกับ บี บี แล้วนะครับ วันนี้ บี บี จะมารีวิวตัว XLT สี่คูณสี่ นะครับ เป็นกระบะแคปยกสูงนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แต่งดำตัดแดงสไตล์แบบนี้เลยครับผมนี่เลยครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปลงรายละเอียดนะครับ ว่าผมแต่งอะไรกับคุณลูกค้าบ้าง อันนี้นะครับนี่เลย XLT ตัว สี่คูณสี่ นี้จะมีไฟตัดหมอกด้านล่างนี้ครับ นี่เลยอ่ะลูกค้าอยากได้เป็นกระจังหน้าเดิม กระจังหน้าเดิมตัวนี้นะครับผมแน่นหนานะครับคงทนนะครับผมอ่ะรับกับด้านบนนะครับ เป็นสกู๊ปทรงฟิกแบบสูงนะครับ แต่งสไตล์ดำตัดแดงนะครับ แลบก็สีแดงนะครับ มีถิบข้างสีแดงอย่างนี้นะครับผม มาดูกันด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดนะครับ นี่เลยครับ รับกับยางนะครับ ขอบ สิบหก นะครับ ล้อแม็กก็เป็นดำตัดแดงแบบนี้เลยนะครับ ผมนี้เลยฮะสติกเกอร์เป็นไงครับผมมาดูกันเต็มๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ลูกค้าออกแบบเองนะครับ อยากได้รูปม้าแบบนี้นะครับผมนะครับดำตัดแดงแบบนี้นะครับไงครับ ลงตัวมากๆเลยนะครับผมตัวนี้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ หก สปีดนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะ ตัวนี้นะครับอ่ะมาดูกันด้านในครับผม ด้านใน ด้านในตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับผมอ่าประตูสองข้างจะเปิดเหมือนตู้กับข้าวแบบนี้เลยนะครับอ่านี่ครับผมอ่าดูครับตัวนี้นะ แล้วก็มีเบาะแคปตัวนี้ให้ด้วยนะครับ สีดำตัดแดงนะ นี่ครับตัวนี้นะสอง high สี่ high สี่ low นะครับ อันนี้ก็สองขับสองปกตินะครับ อันนี้ขับความไวก็ไม่เกินร้อยอันนี้ขับต่ำกว่าร้อยนะครับ หมุนได้ตามนี้เลยครับผมหน้าจอก็ใหญ่นะครับ ตัวนี้นะ ดูกว้างขวางนะครับผมอ่าดูรอบๆกันอีกทีนะครับนี่ครับผมตัวนี้นะไงครับผม นี่ครับ แล้วก็สี่คูณสี่ตัวนี้นะ นี่ครับผมนี่ ด้านท้ายก็มีกันชนนะครับผม แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ตัวนี้นะ XLT ครับอ่ะตัวนี้นะครับเป็น gen เก่านะครับ มีส่วนลดให้เยอะเลยนะครับ อยากฟังส่วนลดหนักๆ จัดเต็มนะครับ โทรหา บี บี ได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สอง ห้า เก้า นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยว บี บี จะหารถสวยๆ งามๆ มาให้กับคุณลูกค้าดูนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ของ BB FORD ด้วยนะครับนี่ยังไงวันนี้ บี บี ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ